สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแป้งในวิชาดนตรีสากลอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ เรื่องตัวโน้ตในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูจะมาสอนอ่านโน้ตเองลำดับแรกเลยเรามาทบทวนกันก่อนว่า ตัวโน้ตคืออะไรนะคะ ตัวโน้ตก็คือเครื่องหมายที่แทนค่าเสียงดนตรีนั่นเองนะคะ เพื่อให้มีความเป็นสากลในการบันทึกเหมือนกับการเขียนหนังสือให้คนได้อ่านเนาะ ตัวโน้ตนะคะจะใช้บันทึกเพื่อให้นักดนตรีได้เล่นนะคะ ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่าโน้ตตัวไหนอ่านว่าตัวโด ตัวโดอยู่ตำแหน่งไหน โน้ตตัวไหนอ่านว่าตัวมี ตัวมีอยู่ตำแหน่งไหนของบรรทัด 5 เส้น เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนคร่าวๆนะคะ ลำดับแรกเลยเราจะมาดูบรรทัด 5 เส้นกันก่อน นักเรียนรู้จักอยู่แล้วว่าบรรทัด 5 เส้นคืออะไรเนาะ บรรทัด 5 เส้นก็คือบรรทัดที่มีทั้งหมด 5 เส้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าครบ 5 เส้นไหมเนาะ 1 2 3 4 5 ครบ 5 เส้นนะ 5 เส้น ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าทั้งหมดมันมีกี่ช่องเนาะ มันมี 1 อยู่ในช่องนะคะ 2 3 4 อยู่ในช่อง หน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เวลาเขาเขียนกัน เวลานักดนตรีเขาอ่านกันก็จะอ่านอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัด 5 เส้นก็จะมีทั้งหมด 5 เส้นนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 4 ช่อง โอเค พอนักเรียนนะคะ ได้ทราบไปแล้วว่าบรรทัด 5 เส้นมีทั้งหมด 5 เส้นใช่ไหม แล้วก็มีทั้งหมด 4 ช่องเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าโน้ตในแต่ละตัวที่มันอยู่บนเส้นอยู่ในช่องเนี่ย มีโน้ตตัวอะไรบ้างนะ เรามาดูโน้ตที่อยู่ในช่องก่อนเลยก็คือข้างล่างนะคะ ก็คือข้างล่างตรงนี้นะ โน้ตที่อยู่ในช่องมีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรกเลย โน้ตที่อยู่ในช่องที่ 1 ช่องที่ 1 นะ คุณครูเขียนช่องที่ 1 อย่างนี้นะคะ คือตัวฟา ฟา หรือว่า F นั่นเอง ต่อไปโน้ตที่อยู่ในช่องที่ 2 ก็คือโน้ตตัวลา หรือว่าตัว A นั่นเอง ส่วนต่อไปโน้ตที่อยู่ในช่องที่3ก็คือโน้ต ตัว โดนะคะ ตัวโด โดก็คือ C โดที่เรารู้จักเลย ต่อไปโน้ตที่อยู่ในช่องที่4ก็คือโน้ตตัวมี หรือตัว E นั่นเองนักเรียน ก็จะมีทั้งหมด4ตัว 4 ช่องครบนะคะ ก็คือตัว ฟา ลา โด มี ตามพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง โน้ตที่อยู่ในช่องคือโน้ตตัว ฟา ลา โด มี โอเค ทีนี้เรามาดูโน้ตที่อยู่บนเส้นกันดีกว่า โน้ตที่อยู่บนเส้นนะ โน้ตที่อยู่บนเส้น เอามาดูก่อน เส้นที่1 อันนี้ในเส้น เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 4 เส้นที่5เส้นที่5 ครบละ ทีนี้เรามาดูตัวโน้ตซิว่าโน้ตที่อยู่บนเส้นเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างเนาะ ตัวแรกเลยที่อยู่บนเส้นเนาะ ก็คือตัว มี แต่ว่าเป็นมีที่มีเสียงต่ำนะคะ ต่อไปโน้ตตัวนี้ ที่อยู่บนเส้นที่2ก็คือโน้ตตัว ซอนนั่นเองซอนหรือ G ซอน หรือเรียกว่าตัว G นะคะ ทีนี้โน้ตบนเส้นที่3โน้ตบนเส้นที่3คือโน้ตตัว อะไรเอ่ยนักเรียน โน้ตตัว T นั่นเอง T หรือตัว B ภาษาอังกฤษ ต่อไป โน้ตที่อยู่บนเส้นที่4ก็คือโน้ตตัวเรนะคะ ตัวเร ตัวเร ภาษาอังกฤษก็คือตัว D ของเรานั่นเอง ต่อไปโน้ตที่อยู่บนเส้นที่ 5 ก็คือโน้ตตัวฟา F ตัว F อย่างนี้นะคะเรามาท่องกันอีกทีนึง มีตัวอะไรบ้างเนาะ โน้ตที่อยู่บนเส้นที่ 1 คือตัวมี ต่ำนะคะ เสียงต่ำ ตัวซอน ที เร แล้วก็ฟานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหลักการอ่านโน้ตคร่าวๆนะคะ หลักการอ่านโน้ตคร่าวๆว่าโน้ตในช่องมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็โน้ตบนเส้นมีอะไรบ้างเนาะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการฝึกอ่านโน้ตครั้งแรกเนาะ น่าจะเป็นครั้งแรกของนักเรียนได้แหละ ยากเกินไปไหมคะ ถ้ายากเกินไปนักเรียนสามารถทบทวนได้ตลอดเวลาเลยนะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเก่งกันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูก็จะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรืออย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถย้อนดูคลิปได้ตลอดเวลาเลยเนาะ คุณครูให้นักเรียนจำแค่นิดนึงก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะ วันนี้คุณครูไปละ สวัสดีค่ะ